สำนึกผิดแล้ว แอ๊ดคาราบาวขอโทษผู้ว่าสุพรรณบุรี ปมด่ากราดบนเวทีคอนเสิร์ต รับขาดสติ จากกรณีที่แอ๊ดคาราบาวขึ้นเวทีเล่นคอนเสิร์ตงานวันเกิดกำนันคนหนึ่งในอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ก่อนฉะเดือดผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี กรณีที่ไม่ยอมให้ร้องเพลงแสดงดนตรี จนผู้ว่าได้ออกมาชี้แจงว่าไม่เคยห้ามและยังเป็นแฟนคลับของแอ๊ดคาราบาวอีกด้วย และเตรียมดำเนินคดีล่าสุดวันนี้ค่ะ แอ๊ดคาราบาวได้เคลื่อนไหวพร้อมเปิดใจผ่านเฟซบุ๊กคาราบาว Official ยอมรับผิดและชี้แจงเรื่องราวทั้งหมด โดยระบุข้อความไว้ว่ากระผมนายยืนยงโอภากุล แอ๊ดคาราบาว ได้ใช้วาจาลบหลู่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี จากบนเวทีต่อหน้าผู้คนนับพัน เมื่อคืนวันที่ 12 ตุลาคม 2565 ณ อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ต่อมาท่านผู้ว่าออกมาอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นว่าเป็นการเข้าใจผิด กระผมได้ฟังคำอธิบายแล้วรู้สึกสำนึกผิด มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบของผมที่ขาดสติไป จึงขอกราบขออภัยท่านผู้ว่า และขอบพระคุณที่กรุณาออกมาชี้แจงความจริง ส่วนเรื่องคดีความผมพร้อมอ้าแขนรับความผิดเต็มๆเลยครับ ขอบพระคุณครับหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวไปค่ะ ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก โดยคนส่วนใหญ่จะแสดงความคิดเห็นว่าเป็นลูกผู้ชายตัวจริง ผิดแล้วก็ยอมรับผิด ถือว่าเป็นบทเรียน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ